สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สองร้อยห้าสิบแปด ขอสอบถามหมวดชราภาพค่ะ ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปีแล้ว รับเงินชราภาพทุกเดือน ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตลงทายาทจะได้รับเงินของดิฉันต่อ หรือได้รับเงินก้อนเรียนถามค่ะ ไม่ทราบจริงๆ คุณต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับบำนาญก่อนนะครับ ว่าบำนาญคืออะไร และการคิดบำนาญคิดมาจากอะไร เอาที่การคิดก่อนนะครับ การคิดบำนาญไม่ได้คิดมาจากยอดเงินสะสมชราภาพครับ แต่คิดมาจากฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และระยะเวลาในการนำส่งครับ ดังนั้นครับ เมื่อไม่ได้คิดมาจากยอดเงินสะสมชราภาพ คุณก็ลืมเรื่องยอดเงินสะสมชราภาพไปได้เลยนะครับ อย่าเอาเข้ามาในหัวสมองเพื่อทำให้เราสับสนครับ และเมื่อมันไม่เกี่ยวกับยอดเงินสะสมชราภาพครับ แล้วบำนาญจะไปหยุดจ่ายเมื่อไรล่ะ บำนาญจะหยุดจ่ายก็ต่อเมื่อเราเสียชีวิตครับ และถ้ามีคำถามอีกครับ อ้าว และถ้าเราอายุยืนมากๆ แล้วเรารับบำนาญไปเป็นล้านบาทอย่างเนี้ย ประกันสังคมยังจะจ่ายอยู่ไหม ยังจ่ายอยู่ครับ เพราะอะไร เพราะมันไม่เกี่ยวกับยอดเงินสะสมแล้วนะครับ คุณต้องลืมยอดเงินสะสมไป ถ้าคุณยังเอายอดเงินสะสมมาเข้าไว้ในสมองเนี่ย คุณก็จะมัวแต่ไปคิดว่า ยอดเงินสะสมจะหมดเมื่อไหร่ หมดแล้วประกันสังคมเขาจะหยุดจ่ายไหมนะครับ ประกันสังคมจะไม่หยุดจ่าย เพราะมันไม่เกี่ยวกับยอดเงินสะสมนะครับ ดังนั้นให้เข้าใจนะครับว่าไม่เกี่ยวกับยอดเงินสะสม แต่ถ้าคุณยังมีคำถามอีกครับว่า เมื่อบำนาญไม่เกี่ยวกับยอดเงินสะสม แล้วประกันสังคมจะให้รู้ยอดเงินสะสมไปทำไม ทำไมถึงเปิดเผยให้ทราบ ทำไมให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปดูยอดเงินได้ จะให้รู้ไปทำไม เมื่อรู้แล้วก็ไม่ได้อยู่ดี ที่เขาให้รู้เนี่ยครับ ก็เพื่อว่า เราอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญครับ มีนะครับ บางคนเนี่ยส่งเงินสมทบไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เมื่อส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แล้วเกิดสิทธิชราภาพขึ้น ไม่มีสิทธิ์รับชราภาพเป็นบำนาญครับ เมื่อไม่มีสิทธิ์รับเงินชราภาพเป็นบำนาญ ประกันสังคมก็จะคืนยอดเงินสะสมทั้งหมดที่เคยสะสมเอาไว้ คืนไป แล้วก็จบกันครับ และผู้ประกันตนหรืออดีตผู้ประกันตนคนนั้น ก็ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องเงินใดๆที่เป็นกรณีชราภาพจากประกันสังคมได้แล้ว จบกันแล้ว ไม่มีการเลี้ยงดูจากประกันสังคมแล้ว เพราะคุณยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน ยังส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ อันนี้แหละครับคือประโยชน์ของเงินสะสมชราภาพมีเอาไว้เผื่อว่าผู้ประกันตน ที่เกิดสิทธิชราภาพแล้ว ยังไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญนะครับ หรืออาจจะเป็นผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วก็ตามครับถ้าหากว่ายังไม่เกิดสิทธิ์ นั่นคือยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ก็ยังไม่สามารถรับเงินชราภาพได้แต่ต่อมาครับเกิดเสียชีวิตก่อนเสียชีวิตก่อนที่จะได้รับเงินชราภาพเงินชราภาพจะตกเป็นของทายาทครับเมื่อตกเป็นของทายาทเนี่ยประกันสังคมจะไม่จ่ายเป็นบำนาญนะครับประกันสังคมจะจ่ายเป็นบำเหน็จเท่านั้นบำเหน็จก็คือยอดสะสมที่สะสมมาทั้งหมดรวมผลประโยชน์ตอบแทนนั่นแหละจ่ายให้กับทายาทครั้งเดียวแล้วจบครับทายาทจะไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญแม้ว่าคุณจะส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็ตามดังนั้นครับบำนาญเนี่ยจะเป็นสิทธิ์สำหรับตัวเราเท่านั้นและตัวเราเนี่ยก็ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจึงจะเป็นบำนาญนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับบำนาญไม่เกี่ยวกับยอดเงินสะสมชราภาพคุณจะรับไปแซงยอดเงินสะสมชราภาพเท่าไหร่ประกันสังคมก็ไม่หยุดจ่ายครับ คราวนี้กลับมาที่คำถามของคุณครับ ถ้าคุณเสียชีวิตลงทายาทจะได้รับเงินต่อไปไหม อันนี้หมายถึงว่าทายาทจะได้รับบำนาญเหมือนกับคุณต่อไปไหม ถ้าย้อนกลับไปฟังที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะครับก็คงจะชัดเจนแล้วว่าทายาทไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญนะครับ แล้วก็มาดูอีกส่วนหนึ่งครับหรือเงินก้อน ถ้าเงินก้อนเนี่ยคุณหมายถึงว่าเงินก้อน ที่เป็นยอดสะสมชราภาพถ้าคุณย้อนกลับไปฟังที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่คุณก็จะรู้แล้วว่า ไม่มีสิทธิ์ครับเพราะผมบอกไปแล้วว่าถ้า คุณมีสิทธิ์ได้รับบำนาญเนี่ยให้คุณลืมยอดเงินสะสมชราภาพไปทั้งหมดดังนั้นถ้าเงินก้อนที่คุณเอ่ยถึงเนี่ยหมายถึงเงินสะสมชราภาพที่เคยสะสมมาก็ต้องตอบว่าทายาทไม่มีสิทธิ์ครับ แล้วคราวนี้ ทายาทมีสิทธิ์อะไรล่ะอ่ะอาจจะนอกเหนือจากสิ่งที่คุณถามแล้วนะครับ ทายาทอาจจะได้สิทธิ์ บำนาญสิบเท่าครับ บำนาญสิบเท่าคำนวณมาจากอะไรแน่นอนครับมันไม่ได้คำนวณมาจากยอดเงินสะสมแน่นอนเพราะผมบอกไปแล้วว่า ถ้ารับบำนาญให้ลืมยอดเงินสะสมชราภาพไป บำนาญสิบเท่าก็คือคำนวณมาจากบำนาญที่คุณเคยได้รับ ทุกเดือนนั่นแหละครับสมมุติว่า คุณได้รับบำนาญเดือนละ สี่พัน บาทถ้าคุณเสียชีวิตในขณะที่คุณรับบำนาญไปยังไม่ถึงหกสิบเดือนทายาทจะได้รับเงิน เท่ากับ สี่พัน คูณสิบนั่นคือ สี่หมื่น บาทครับ แต่ถ้าหากคุณเสียชีวิตในขณะที่รับบำนาญไปเกินหกสิบเดือนแล้ว ทายาทก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินใดๆจากกองทุนประกันสังคมนะครับ ดังนั้นครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับทายาทได้อะไรถ้าคุณรับบำนาญไปยังไม่ถึงหกสิบเดือนทายาทจะได้รับเงินเท่ากับบำนาญคูณสิบ หรือถ้าคุณเสียชีวิต ในขณะที่รับบำนาญเกินหกสิบเดือนไปแล้วทายาทจะไม่ได้รับอะไรทั้งนั้นครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ